สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำให้ format ทั้งหมดนี้ เป็น format เดียวกันนะคะแล้วก็ Ctrl A คือเลือกทั้งหมด หรือจะคลุมเอาเมาส์ลากจากบรรทัดแรกไปบรรทัดสุดท้ายก็ได้นะคะจากนั้นก็ Ctrl Space Bar ก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันแล้วนะคะถ้ากลับไปเหมือนเดิมก็ Ctrl Z ก็จะใช้ Ctrl บวก Space Bar ก็คือเว้นกดไปทีเดียวอะค่ะ Ctrl กับ Space กด Ctrl ก่อนแล้วค่อย Space Bar คือจะต้องคลุมก่อนนะคะคลุมแล้วก็1 1คลุม2 Ctrl Space Bar ก็จะทำให้ format เดียวกัน รูปแบบ format แปลว่ารูปแบบอย่างเช่นว่า Ctrl เลือกไปก่อนค่ะแล้วก็ Ctrl Space ทุกอย่างก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันแล้ว เราค่อยๆมาขยายไซส์ เปลี่ยนตัวอักษร เปลี่ยนฟอนต์ของทีม เป็นฟอนต์เป็นอย่างอื่นก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ <coughs> ถ้าเราไม่ใช้ Ctrl Space Bar มันก็จะ เราจะต้องมานั่งเอาโบออก อันนี้ก็จะต้องมาเอาขีดเส้นใต้ออกหรือ Ctrl U อันนี้เป็นตัวเอียง Italic ก็จะมาคลิกตรงนี้ คือเรา Ctrl Space มันจะแก้ทีเดียวทั้งหมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ